28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมขอนำคุณเข้าสู่พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสระแก้ว วันนี้ 25 ตุลา 68 กองทัพภาคที่ 1 สรุปสถานการณ์มาแล้ว เรื่องความมั่นคง ที่บ้านหนองจาน ฝ่ายไทยมีคนรักชาติมาปักหลักแสดงออก 20-35 คน ส่วนหนองหญ้าแก้วชีวิตปกติ ฝั่งกัมพูชา ทหารตำรวจตรึมกำลังเข้ม 24 ชั่วโมง สลับเวรเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเราใกล้ชิด สถานการณ์ทั่วไปยังปกติครับ ปฏิบัติการสำคัญที่เป็นไฮไลท์ สืบเนื่องจากข้อตกลง JBC และ GBC ไทยกัมพูชา เมื่อวาน 24 ตุลา 68 กกลบูรพา พร้อมด้วยคณะสำรวจลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับชาวบ้านหนองจาน และหนองหญ้าแก้ว เรื่องการปักหมุดชั่วคราว นี่คือการกำหนดเขตแดนให้ชัดเจนขึ้น กองทัพยืนยันว่าเป็นประโยชน์กับฝ่ายไทย และจะทำอย่างรอบคอบเพื่อยืนยันอธิปไตยของเราอย่างแท้จริง ภารกิจเพื่อชีวิตพี่น้องประชาชน วันนี้ชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิด ชก 12 และ ชพ 2 ลุยเก็บกู้ในพื้นที่อันตรายที่หนองหญ้าแก้ว ผลการปฏิบัติได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่ม 3,268 ตารางเมตร แต่ยังไม่มีรายงานทุ่นระเบิดเพิ่ม ลุยต่อเพื่อคืนพื้นที่ทำกินให้พี่น้อง และอีกเรื่องที่คืบหน้าคือ การสร้างบังเกอร์และหลุมหลบภัย ตอนนี้สร้างไปแล้ว 3 จุดคือหลุมหลบภัย กับอีก 10 จุดคือบังเกอร์ คืบหน้า 30% และที่ตำบลป่าไรอรัญประเทศ สร้างบังเกอร์เพิ่ม คืบหน้าไปอีก 70%แล้ว ทั้งหมดนี้ภายใต้โครงการกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบก กองทัพภาคที่ 1 ยืนยัน พร้อมทุกมิติรับมือทุกสถานการณ์ ดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชน และปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างดีที่สุด คอมเมนต์มาเลยว่าคุณคิดยังไงกับปฏิบัติการปักหมุดครั้งนี้ กดไลค์และแชร์ข่าวนี้ด่วนๆ ที่สำคัญกดติดตาม 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ